สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญปิดตาพังพระกาฬปี 30 รุ่นแรกนะครับ บล็อกเขายาว เนื้อเงิน เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกัน ความคมของนิ้ว ดูความคมของนิ้ว คมเลยนะ เป็นรอยกระแทกปั๊มเลยนะ ไม่ใช่แบบคมรอยขูดนะ นี่คมแบบรอยกระแทกปั๊ม ดูตรงนี้เข่ายาว เข่ายาวดูตรงนี้ <coughs> ตรงนี้เข่ายาวออกมา เห็นไหม จะเป็นรอยขีดออกมาเล็กๆแล้วคมๆหรอก ดูความคมของพระปั๊ม ดูตรงเนี้ย ของเก๊จะดูแบบนวลๆอ่ะ ดูไม่ใช่เป็นพระปั๊มอ่ะ พระปั๊มจะมีแสกระแสผิวเหรียญเป็นเส้นๆยิบๆเลยนะ ไม่ใช่ขีด ขีด 2-3 ขีด 4-5 ขีดเลยนะ เป็นกระแสยิบเลย ดูตัวหนังสือเป็นแท่งแบบนี้เลย ดูอักขระตัวนี้คมเป็นแมงยัน ร่องนี้คมเป็นสันเลย ดูสะดือ เห็นไหม แบบนี้พระปั๊ม จะดูออกเลยเห็นไหม พวกร่องรอยพวกนี้ การขูดบล็อกที่แขนเห็นไหม ไม่ได้ขูดเละเทะจนเกินไป ดูนิ้วเท้า นะ พระปั๊มตรงนี้จะคม พวกนี้จะคม เดี๋ยว ดึงกล้องขึ้นมาหน่อย กล้องต่ำไป เห็นไหม ตรงตัวพญานาค ตรงนี้เห็นไหมจะคมเห็นไหม มันเป็นรอยกระแทกร่องรอยการกระแทกปั๊มเห็นไหม ตรงร่องแขนร่องหนวด พวกนี้เห็นไหม รอยการขูดบล็อก ของแม่พิมพ์ แล้วก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้ กับตรงนี้ แต่เราต้องดูพายออกก่อนว่าเป็นพระปั๊ม เห็นไหม นี่ครับปั๊ม ไม่ใช่คมเพราะรอยแกะ นี่คมเพราะกระแทกปั๊ม ผิวจะ มีเสี้ยนผิวสายฝนทั้งผิวอ่ะยิบยิบเลย ระหว่างตัวอักษรระหว่าง อะไรที่เขาปั๊มอ่ะ รอยลงกระแทกมีผิว มีสายฝนเส้นสายฝนออกมาหมดเห็นไหมตั้งข้างหูข้างไหน สายฝนเต็มไปหมด ดูนิ้วเท้า ติดแบบกระแทกปั๊มนะไม่ใช่คมแบบขูดคมแบบนี้คมแบบกระแทกปั๊ม ใช่ไหมสิ ยี่สายฝนเลย อันนี้คมเป็นแท่งนะดู เห็นไหมความคม มาอยากให้ดูความคม นะ ความคม แล้วมาดูตัวตัด ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกเห็นไหม ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ตัดไปเกือบสุดแล้วก็ฉีก ตัดไปเกือบสุดแล้วก็ฉีกเห็นไหม ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ดูข้างหลัง มาดูราหู คมเป็นกราฟปั๊มนะ ดูรอยสายฝนเป็นเส้นๆทั่วเหรียญเลยไม่ใช่เป็นแค่จุดบางจุดนะ เขาเป็นทั่วเหรียญเลย นะ พระปั๊มเราจะดูออกเนี่ยพระปั๊ม แต่พระปั๊มจะเป็นอย่างนี้ มีความคมของฟันของอะไรเม็ดตาทุกอย่าง จะไม่ ลื่นๆมาเขาจะมีความคม เราต้องดูความคมพวกนี้ให้ออก ถ้าเราดูออกเราก็มีสิทธิ์เจอพระแท้สูง เห็นไหมความคมของพวกนี้ ไม่ใช่คมเพราะแกะนี่คมเพราะกระแทกปั๊มแกะและกระแทกปั๊ม เห็นไหมเส้นสายฝนไปทั่วเหรียญเลยเห็นไหม ตรงนี้ก็มีข้างในก็มีหมดเลยไหม มีทั่วเห็นไหมตามวงตามรอบเนี่ยมีหมด นะ เส้นสายฝนทั่วเหรียญ ดูความคมของเรา เห็นไหม ความคม ความคมชัดของพระปั๊ม ดูความคมชัดของพระปั๊ม เห็นไหม ดูวงใน วงขอบเนี่ยเราจะดูรู้เลยนะกงจักรเนี่ย ถ้าของถอดจะใหญ่ๆหนาๆหนาๆลื่นๆหน่อย มนๆหน่อย จะไม่มีกระแสปั๊มจะไม่มีแบบ ความคมหรอก ตัวนี้จะมีความคม เราดูตัวพญานาคพวกนี้ตัวนี้จะชัดมาก ของเคสจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ดูนี่ เห็นไหม ดูความคมแล้วก็แสปั๊มมีทั้งเหรียญน่ะ ทั้งข้างนอกข้างในเหรียญมีหมด ดูความคมของแกน ดูตัวสัตว์12นักษัตริย์ดู คมคม ต้องอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมดูราหู แต่ละตน มีสูงมีต่ำนะ ไล่ระดับ ซับซ้อนกันไง มาดูหน้าอีกทีหนึ่ง ดูนิ้วมือนิ้วอะไร ดู ของความโค้งมน ดูแสปั๊มมีทั่วเห็นไหมในนี้ซอกตามซอกตามอะไรพวกนี้มีหมด ตามซอกพวกนี้ ตามซอกพวกนี้ ดูหน้าคมชัดแต่ลูกตา นิ้วเท้าฝั่งนี้ เห็นไหม คมเลย คมมาก แล้วก็แทรก ดูรอยการแกะ มีรอยของการขูดบล็อก ดูตัวตัดอีกรอบนึงตัดแล้วก็ฉีกเห็นไหมตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ถ้าตัดครึ่งฉีกครึ่งเนี่ย พิจารณาเลยไม่ตรงปีแล้ว ถ้าพาตัดครึ่งฉีกครึ่งเนี่ย มันภาพ ปี 2535 อัพ ขอให้ดูข้างหลังทีนึง ให้ดูความคม นะ ดูนิ้วมือติดชัดหมดเห็นไหมนิ้วมือราหูอ่ะ เห็นไหมดูนิ้ว มือพอราหูติดหมดเห็นไหม เห็นไหมดูนิ้ว ดูนิ้ว ติดคมชัดนะ เป็นกระทะกระแทกปั๊มนะไม่ใช่เป็นรอยขูดให้คมนะ เห็นไหม ครับยังไงฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ